อย่างที่หลายๆคนก็คงเห็นคลิปนะครับ การไปปฏิบัติธรรมนะครับของอดีตภรรยาผู้ใหญ่บ้านนั่นล่ะครับกับเพื่อนลาวเนาะครับที่ในวัดนั่นเพิ่นห้ามใช้โทรศัพท์ แต่ก็บ่วายที่เป็นประเด็นดอกครับพี่น้อง เพราะว่าก็อาจสิเป็นลูกน้องเพิ่นล่ะเนาะครับที่ไปถ่ายคลิปถ่ายหยังเฮ็ดคอนเทนต์ พี่น้องถือว่าเป็นเรื่องที่บ่เหมาะสมนะครับจนพระเพิ่นได้เว้าประกาศออกไมค์พี่น้อง เพิ่นบอกว่าอย่าสหวังแค่เฮ็ดคอนทอกคอนเทนต์ยอดไลค์ยอดแชร์จนให้ลูกพี่ตัวเจ้าของต้องเสียหายบ่แม่นว่าหวังแต่ผลประโยชน์จั่งซั้นก่อนสิเฮ็ดหยังเฮ็ดคลิปเฮ็ดหยังตัดหยังคือบ่เบิ่งให้ดีมันเกิดประเด็นดราม่าขึ้นมาพี่น้องเอ้ยคนไปเว้าไปว่าทั้งเพิ่นติดไว้ว่าบ่ให้ใช้โทรศัพท์แต่ก็ยังไปใช้คือเก่ามันหมายความว่าจั่งใดครับแล้วก็คนที่ย่างไปอยู่หน้าต่างนั่นเนี่ยไปถ่ายรูปเอาอยู่หั่นมันแม่นผู้ใดกันพี่น้องนี่แหละผมบอกเลยคนทำลายบ่แม่นคนที่อยู่ไกลหรอกครับคนอยู่ใกล้ๆทั้งนั้นล่ะเว้าแต่ว่าบ่อยากได้ผลประโยชน์เฮ็ดหยังร่ำรวยมาตั้งแต่อดีตเป็นจั่งใดครับบาดนี้จนพระเพิ่นได้เทศน์ก็แสดงว่าสิพอสมควรตัวครับห้ามแล้วยังห้ามอีกมันลงทั่วลงทั้งสองเลยครับพี่น้องการไปปฏิบัติธรรมนะครับเพราะต้องรู้ว่าสิ่งใดมันเหมาะสมหรือบ่เหมาะสมครับคือตัดก็คือตัดออกไปก่อนนี่ครับปฏิบัติให้มันดีๆครับมีเวลาแค่หน่อยนิดคุณต้องทำให้มันดีครับคุณสิเอาแค่พอแล้วแล้วสร้างภาพไปเฮ็ดหยังครับถ้าบ่ซั้นก็นอนอยู่บ้านดีกว่าไปเฮ็ดบุญจะสะได้บาปครับหลายๆคนนะครับไปวัดไปว่าบ่แม่นหยังนี่ไปเว้าพื้นกันหรือไปฟังคนเว้าพื้นคนอื่นนั่นนะครับบ่เป็นหยังได้ไปหัวจุ่มกันอยู่โอ้ยเอาแต่นั่นแต่นี่มาเออแทนที่สิฮู้จักไปเอ่อเฮ็ดบุญให้มันได้บุญได้บารมีบ่แม่นเลยครับไปเฮ็ดแบบนั้นล่ะครับจักหยังแน่ที่จริงนั่นน่ะฮู้ตัวอยู่เด้ครับก็ยังไปเฮ็ดแบบนั้นพยายามดีครับมีเวลาอันน้อยนิดอุตส่าห์ฮู้แล้วโพสต์แล้วออกมาขออโหสิกรรมแก่สุผู้สุคนตั้งใจก็ดีบ่ตั้งใจก็ดีรับหน้าก็ดีรับหลังจังซั่นก็เว้าไปได้แต่สุดท้ายมาบ่แม่นแล้วครับเฮ็ดให้คนได้ว่าได้ว่ามันก็เลยบ่จบบ่สิ้นคนรอบข้างนะครับ บอกง่ายๆฆ่ากันทางอ้อมมานะ สิคักปานใดคันพระเพิ่นได้เทศออกมานั่น มันก็ย่อมว่าพอสมควรนั่นล่ะครับ สิ่งที่เฮ็ดได้หรือเฮ็ดบ่ได้ น่าสิฮู้เนาะ ลูกน้องเห็นบ่ครับเพิ่นบอกว่าลูกน้อง มันก็สมควรสิเบิ่ง อย่าสะขารุ่นพี่หลาย โอ้ ถือว่าคักอยู่เด้ครับพี่น้อง ผมก็ว่ามันสิไปวัดปฏิบัติธรรมอย่างดีๆแล้วบ่ว่าสิเว้าเลยล่ะเรื่องนี้ครับ ก็อนุโมทนานำเพิ่นไหม เพิ่นคิดดีนะครับเออก็ฮู้ว่าตัวเจ้าของเออจังซั่นก็อย่างน้อยไปปฏิบัติให้มันได้ดีเนาะครับให้มันมีความสงบ เฮ็ดจิตใจเจ้าของให้มันดีขึ้น แต่นี่บ่แม่นเลยบาดนี้ไปโอ้ย มันแม่นสิสร้างเรื่องให้พระเพิ่นบ่ครับแบบนี้ แทนที่สิ อยู่หม้อแมะถ้าบ่ซั่นก็อยู่บ้านนอนอยู่บ้านแล้วครับ อืมก็จังเว้ากันตัวสิไปคุยกันหยังอยู่วัดนั่นไปปฏิบัติจริงๆติครับ เขาบ่เป็นเขาสันมื้อเดียวนึงบ่ครับนั่นน่ะเออวัดป่าซ้ำตัวน่ะเบิ่งทรงนะครับ อืม กินในภาชนะอันเดียวนั่นนะครับส่วนมากก็สิเป็นวัดป่า เพิ่นก็กินจั่งซั้นเนาะครับ มีเวลาน้อยนิดครับ เฮ็ดสิครับให้มันได้ดี อันใดที่เคยเฮ็ดบาปเฮ็ดหยังเพื่อสิมัน เฮ็ดให้เฮาจิตใจนี่มัน เว้าง่ายๆ สูงขึ้นครับ จั่งสิดีนะครับ คนรอบข้างให้ครับ เบิ่งโลดว่ามันจั่งใด ก็บ่ฮู้ดอกว่าผู้ใดให้ถ่ายหรือบ่ให้ถ่ายนะครับเพิ่นไปเฮ็ดเองหรือจั่งใดอันนี้ก็บ่ได้ไปฮู้นำเพิ่นบ่ได้ไปล่วงลึกนะครับ คือมันมีจั่งซี้ออกมาก็เลยเว้าสู่พี่สู่น้องฟังว่าความเหมาะสมมันมีบ่ มันอยู่จั่งซั้น มันมันบ่ดีนะครับเนาะ หรือทุกคน คิดว่าจั่งใดครับกับประเด็นแบบนี้ ก็คุยกันได้ครับ อันไหนที่ คิดว่า มันบ่ดีเฮาก็บอกกันครับ ถ้าคิดว่าสิ่งใดมันสิดีนั่นน่ะก็จั่งว่าติล่ะครับ ทุกคนน่ะมันรู้ครับว่าสิ่งใด มันเฮ็ดได้หรือบ่ได้เป็นกฎข้อห้ามเนาะครับ มันมีอยู่แล้วครับระเบียบที่แต่ละวัดเพิ่นน่ะมันมีนะครับ เมื่อไปแบบนี้ แฮงยกขโยงไปบ่น้อยเลยครับพี่น้องเบิ่งดิจักเพิ่นตักข้าวตักหยังแหน่ก็สวนกันอยู่ย่านแต่บ่ได้ถ่ายคลิปถ่ายวิดีโอ พอถ่ายแล้วเป็นไดครับพี่น้อง นั่นน่ะครับออกมาลงมันคนเห็นมานี่มันก็แฮงเว้าแฮงว่าไปเร็วซึ่งมันเป็นประเด็นอยู่แล้วเนาะครับเนาะคนก็มองติล่ะครับ บาดนี้มันก็สิคือบ่ครับ มันก็บ่ดีเด้พี่น้อง เฮ็ดบุญนี่ก็ต้องให้มันได้บุญจริงๆครับ เฮ็ดบุญได้บาปอย่าสะไปเฮ็ดครับ ทุกอย่างมันเป็นบาปเป็นกรรมในพี่น้อง เล่นกับวัดกับวาบ่ได้เด้อครับ บ่ซั้นเพิ่นสิอยากให้ไปหาความสงบให้ไปวัดบ่ไปประพฤติปฏิบัติครับ มีเวลาผู้ใดว่างก็ไปเด้อพี่น้องเอ้ยแต่ว่าก็ไปจริงๆอย่าจะไปเฮ็ดบางอย่างมันเป็นบาปเป็นกรรมหลายอยู่เด้ อืม คนสิหวังเอาไปแต่จั่งซั้นนะ มันบ่แม่นครับเข้าใจอยู่ว่าอยากได้เงินนั่นครับสุผู้สุคนนั่นล่ะเฮ็ดเพื่อดำรงชีพตัวเจ้าของแต่เราก็ต้องเบิ่งเนาะครับเนาะว่าสิ่งใดที่มันเฮ็ดได้แล้วมันเกิดผล ผลหยังครับพี่น้องผลในทางที่ดีครับ บ่แม่นว่าผลในทางที่บ่ดีไปต้องเงียบก็ต้องเงียบอีหลีครับอันนี้บ่แม่นออกมาคือเก่าเต็มอยู่บ้านนี่ เออ ย้านเงียบบ่ครับย้านคนบ่รู้บ่ว่าข่าวสารตัวเจ้าของเฮ็ดอีหยังอยู่ นะครับ ต้องแก้ไขแบบใดครับผมก็บ่ฮู้นะครับเนาะขนาดไปจั่งซี้จั่งเป็นประเด็นได้ ก็บ่ฮู้จักแล้วครับสิเฮ็ดจั่งใดดอกแต่ขนาดชุดขาวยัง เอาบ่อยู่นั่นครับ คนก็ยังเว้ายังว่าเพราะสำคัญนะครับคนรอบข้าง เฮ็ดให้ตัวเจ้าของ อยู่ยาก อันนี้บ่ฮู้นะครับไผสิรับผิดชอบในสิ่งที่มันเกิดขึ้นนี่ ก็บ่ได้ว่าแต่มันรับผิดชอบในสิ่งเงินทองเงินหยังหรอกครับ อืม ความเหมาะสม สิ่งที่มันเกิดขึ้นมันภาพมันออกไปทั่วนะครับสื่อโซเชียลทั่วโลกก็ว่าได้ครับ อืม นี่แหละครับ แทนที่สิ เอาบุญเนาะครับให้กุศลตัวเจ้าของให้จิตใจมันดีขึ้นหาอันไหนที่มัน เอ่อจิตว่าหันมันตกอยู่เนาะครับเนาะ สิเฮ็ดจั่งใด นี่แหละครับถ้าสิไปหาพลังบวกต้องไปหาแบบนี้นะครับ ให้มันสงบบ่แม่นพลังบวกอย่างอื่นแต่นี่มันจักสิบวกจักสิลบแล้ว หมุนอุ้ยปุ้ยครับ